สวัสดีทุกคน
สวัสดีครับ ผมนี่นะบิ๊กวัดจะมารีวิวของอันนี้นะที่บิ๊กวัดไปสุ่มมา
ใช่
ไอบิ๊กวัด
นี่นี่นี่เดี๋ยวเอามาให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
อ่ะบิ๊กวัด่
นี
นี่
ไข่
ไข่ นี่เป็นหมดเลยนะ
เชฟ
ไปหมดเลย ทุกคนว่าไหมที่ว่าไอกาชาปองมันหายอยู่เพราะอะไรเพราะว่าบิ๊กบอสเข้าไปกดมาจะหมดตู้แล้ว
ใช
ใคร่ใครอยากไปกดกดรีบๆไปกดนะเดี๋ยวบิ๊กบอสเอาหมด
ใช่เดี๋ยวฉันเอาหมด
นี่บิ๊กบอสเข้าไปกดมาได้คันใหญ่เลย เราไปกดด้วยนะทุกคนจบคลิป
อ๋อ นี่ที่เซเว่นซอยสายวารี หนูไปทางนู้น
ไปโรงเรียนจิตประชาราษฎร์
แล้ว ใช่ข้างข้างร้านฟู้ดมาร์ท
ตลาดอวนกริ้ง
และ ใช่ข้างโรงเรียนจิตประชาราษฎร์
ประชาราษฎร์
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีเรื่องอย่าโตะป้น เต็งหนึ่งนี่มันโต เต็งหนึ่งเต็งหนึ่ง ฮะ ทุกคนลาก่อน